สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ทีมชาติไทยเราจะลงสนามใน FIFA Day International A Match พบกับทีมชาติสปป.ลาวนะครับในเวลา 19 นาฬิกา ที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตครับ ก็สามารถติดตามชมกันได้ทางไทยรัฐทีวี หรือท่านที่อยู่ใกล้สามารถไปชมที่สนามได้เลยนะครับ ต่อนะครับเรื่องที่เมื่อวานนี้นะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียคารังไปได้นะครับ 4-0 ซึ่งเป็นสกอร์ที่ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมมากมายเลยครับในวงการฟุตบอลอินโดนีเซียโดยเฉพาะแฟนบอลเนี่ย นะครับได้ออกมา ค่อนข้างที่จะ ไม่พอใจกับผลการแข่งขันนะ หลายสิ่งหลายอย่างก็ไปลงที่โค้ชชินแตยัง หลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็ไปลงที่นักเตะ นะครับที่เป็น คือย้อนไปย้อนมาเลยครับหาคนผิดแหละ โค้ชเองก็ไปลงที่นักเตะ นะครับแฟนบอลเองก็ไปลงที่โค้ช วนกันครับวนกันเป็น อะไรที่มันหมุนวนอย่างครุ่นเครียดนะในวงการฟุตบอลอินโดนีเซีย ซึ่งมันเป็นมิติที่ผมคิดว่ามันเป็นมิติที่ มันเป็นความสุขชั่ววูบ นะครับแต่มันเป็นความทุกข์ถาวร นะครับ ข้อหนึ่งนะครับในสิ่งที่สำคัญนะในกฎ การทำฟุตบอลในการกีฬาของ Japan Way เนี่ย ก็คือการดูเกมอย่างมีความสุขครับ ทำไงเราจะมีความสุขนะครับวางใจไว้ตรงไหนเราดูจุดไหนจุดแพ้ชนะ จุดพัฒนาการถ้าเดินมาผิดมันก็ไม่มีพัฒนาการครับ ตรงนี้เราเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าอนาคตจะไปอย่างไรล่ะครับ อนาคตจะไปในรูปแบบไหน การให้ ผลตอบแทนกับความรู้สึกที่ดีคือแพ้ชนะ และการที่ต้องชนะ และการที่ต้องไปฟุตบอลโลก กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในวงการฟุตบอลเนี่ยมันไม่สามารถจะตอบรับเหตุผลกันได้ เมื่อบางอย่างมันตอบรับเหตุผลกันได้มันก็ต้องหาที่ลงหาคนผิดแหละครับว่าใครเป็นต้นตอของความผิดตรงนี้ตอนนี้ก็ยังวนลูปกันยังหาต้นตอไม่เจอไปลงที่โค้ช โค้ชก็ต้องเอาตัวรอดแล้วครับก็ต้องไปลงที่นักเตะครับเอาลงที่ตัวเองก็โดนไล่ออกสิครับ ก็วนกันอยู่อย่างนี้แหละครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทีนี้หันมามองย้อนดูเรานะครับที่เราจะดูฟุตบอลเนี่ย นะครับอย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วนะครับทีมชาติลาวเขามาเต็มนะ ถึงแม้เขาจะไปอุ่นเครื่องนะแพ้ทีมชาติมาเลเซียมา3-1แต่ในแมตช์นี้นะครับเขาจะเต็มที่กับไทยนะครับแน่นอน เราดูอะไรนะครับเหมือนผมพูดคลิปที่แล้วเนี่ย เราดู passion นักเตะเราครับ ว่าจะเต็มที่ขนาดไหน นะครับถ้าเรามองไกลๆนะ มอง AFF ก็มองให้สนุกนะ การที่เวียดนามเนี่ยได้ตัวผู้เล่นนะครับ เป็นนักเตะเวียดนามผิวดำมาเนี่ยจากบราซิลเนี่ย นะครับเราก็รู้สึกดีนะครับก็ดีครับจะได้ทดสอบกองหลังเราด้วย นะครับมองอินโดนีเซียนะ เขาโอนตัวผู้เล่นหลังจากที่ เขาบอกว่าเขาจะส่งชุดท้องถิ่นเข้ามาเนี่ย เขาก็ เปลี่ยนคำพูดเขาครับ ทางสมาคมก็โอนตัวนักเตะเนเธอร์แลนด์มาอีกแล้ว นะครับเขากลับไปกลับมาแต่ทีมชาติไทยเราไม่กลับไปกลับมาครับ เราก็ซ้อมของเราอย่างนี้แหละอิชิบอกว่าจะเอาตัวใหม่เลือดใหม่ขึ้นมาอิชิก็ทำตามนั้น มาอย่างไรเราเจอได้หมดเลยครับ คือคำว่าระดับฟุตบอลเนี่ยมันพูดกันยากนะถ้าเกิดว่าเรา มาใน way ที่เราดูบอลให้สนุกแล้วเราไม่เครียดอะไรมากกับผลการแข่งขันเนี่ย ข้อที่1คือระดับ ranking ฟีฟ่าเราจะดีขึ้น ระบบทีมเราจะดีขึ้น และระดับฟุตบอลเนี่ยมันจะดีขึ้นเอง คำว่าระดับฟุตบอลเนี่ย มันเป็นเรื่องที่คนไม่เข้าใจคือไม่เข้าใจจริงๆเวลาเอามาชนกันเนี่ย เหมือนเมื่อวานเนี่ยทีมชาติอินโดนีเซียเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ผมคิดว่านะถ้าทีมชาติไทยลงเล่นนะดูเหมือนว่าทีมชาติ อินโดนีเซียจะมีตัวผู้เล่นเนเธอร์แลนด์ที่มีฝีเท้าดี รูปร่างใหญ่ น่าเกรงขามนะเป็นบอลยุโรป น่าจะดีกว่าไทย แต่ผมเชื่อนะครับว่าถ้าทีมชาติไทย full team นะ ไปทีมชุดดีๆเนี่ย เพราะว่ามันเป็นแมตช์สำคัญเนี่ยถ้าเป็นแมตช์สำคัญต้องเรียนอย่างนี้นะ ถ้าเป็นแมตช์สำคัญในระดับโลกแบบนี้ระดับเอเชียเนี่ยแน่นอนครับ ทางสโมสรก็ต้องปล่อยตัวอิชิต้องจัดเต็มอยู่แล้ว นะถ้าเราได้สุภโชค นะครับได้พี่เจมา เผลอๆจะได้พี่อุ้มมาด้วยหลายๆคนนะผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะกลับมาช่วงไหน ถ้าเกิดเรามาชุดเต็มนะ เราได้ดาวรุ่งที่ฝีเท้าจัดจ้านขึ้นมาเสริมอีก ไม่ว่าจะเป็นเอกนิษฐ์นะครับ สุพนัทเหมือนตาเนี่ยติดทีมอยู่แล้วครับนิโก้นี่มาอยู่แล้วถ้าเราจัดแบบนี้ลงกับญี่ปุ่น ผมคิดว่าเราไม่น้อยหน้าอินโดนีเซียหรอกครับ เผลอๆนะ ไอ้สิ่งที่ว่าระดับฟุตบอลมันยิ่งกว่ารูปร่างสรีระมันยิ่งกว่าความเป็นฝรั่งฟุตบอลยุโรปนะ คำว่าระดับฟุตบอลคือการยกฐานะใน passion จิตใจเนี่ย ถ้าเรายกขึ้นได้ผมคิดว่าเรายกได้แล้วนะ การที่เราสามารถฮึดนะครับไปเสมอเกาหลีได้ถึงบ้านเนี่ย แล้วเราบินไปเส้นหยางนะครับไม่รู้กี่พันกิโลเราไปเสมอจีนได้ถึงบ้านไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ สถิตินี้ท่านดูดีๆนะ ช้างศึกของเราปีนี้ไปเสมอจีนกับเกาหลีถึงบ้านนะครับ เรื่องแบบนี้ผมบอกไว้เลยครับว่านี่มันคือระดับนะครับระดับของ อุดมคติในการเตะของนักเตะไทยนะซึ่งมันยกกันขึ้นมาทั้งทีม มันยกขึ้นมาในยุคอิชิเนี่ย ระดับตรงนี้มันแตกต่างนะกับการใช้ผู้เล่นที่มีทักษะความสามารถส่วนตัวของอินโดนีเซีย ซึ่งเขายังไม่สามารถยกระดับทีมเขาขึ้นมาได้อย่างเป็นรูปธรรม แต่สำหรับเรานะครับ ระดับฟุตบอลตรงนี้มันติดมาแม้กระทั่งนักเตะในระดับที่เป็นเลือดใหม่ของเราขึ้นมาที่ยังไม่ชำนาญแท็กติก นะครับของโค้ชนะ แต่นะครับใน passion ลึกๆในอุดมคติลึกๆเขาเนี่ยมันจะเป็นระดับฟุตบอลที่แพ้ยาก เราจะเห็นได้ครับว่า LP Bank Cup ที่เวียดนามเราก็สามารถชนะเวียดนามไปได้นะ ในครั้งนี้เมื่อวานเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ชนะเลบานอนนะ คือเราผิดพลาดยังอยู่ในระดับเทคนิคและแท็กติกครับ แต่ในระดับหัวใจในระดับฟุตบอลแล้วเนี่ย เราสามารถต้านทานนะครับทีมชาติเลบานอนถึงแม้ว่าจะไม่จัดจ้าน แต่ระดับฟุตบอลเขาอยู่ในลักษณะคล้ายบอลยุโรปเป็นบอลเปอร์เซียครับ เขาสามารถเล่นกับเราได้แค่เสมอ เขาชนะเราไม่ได้ นี่ก็แสดงว่าระดับฟุตบอลเรายกขึ้นแล้วถ้าเราดูดีๆนะ ตรงจุดนี้แหละครับน่าดูนะครับน่าดู ผลแพ้ชนะมันเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับถ้าระดับมันดีเดี๋ยวมันชนะเองครับเดี๋ยวมันไปของมันเอง นะครับอย่าเพิ่งไปหวังตรงนั้นอินโดนีเซียเนี่ยเขาหวังผลแพ้ชนะ จนเขาหาจุดต้นชนปลายไม่ถูกแล้ว นะครับการสร้างทีมเขาไม่สมบูรณ์ การโอนตัวมามันเป็นเรื่องฉาบฉวย ในผลแพ้ชนะเข้าไปในเวนั้นเขาก็ต้องเจอแบบนี้ นะครับผมกำลังพูดถึงเรื่องการดูบอลให้มีความสุข ถ้าเกิดว่าเรารู้ธรรมชาติของฟุตบอลนะครับ เราพวกนี้เราจะดูอะไรเราจะดูทีมชาติไทย passion ในการเล่นกับทีมสปป.ลาว ถ้าเป็นผมนะถ้าผมอยู่ในกรุงเทพผมจะไปดูครับ ผมจะไปดูผมจะไม่ประเมินว่าไปเจอทีมชาติอ่อนแข็งอะไรผมคิดว่าผมไม่เกลียดทีมชาติลาวนะ เขาก็เป็นหนึ่งในอาเซียนเราเหมือนกัน แล้วผมจะไปดูใครครับผมจะไปดูทีมชาติตัวเองครับ ว่านักเตะเราเตะอย่างไรบ้างอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไร นะครับผมจะไปดู passion ไปดูวิธีคิดไปดูสปิริตของทีมผม นะครับคือช้างศึก ตรงนี้ต่างหากครับที่เราจะดูอย่างมีความสุข ทุกอย่างมันมีแง่มีมุมถ้าเราเดินไปแบบนี้นะ ผลแพ้ชนะเป็นอย่างไรเราไม่คาดหวังเราไม่ดราม่าด้วย การที่เราไปดราม่าเยอะๆนะ คือเราชอบอ่านคอมเมนต์เราชอบดูกระแสความผิดหวังความเสียใจความโกรธนะถ้ายิ่งเป็นความโกรธแล้วยิ่งชอบดูเลยอยากเห็นคนโกรธคนทะเลาะกัน นะครับ ถ้าเกิดเรามัวไปจมอยู่กับกระแสแบบนี้นะ เราจะมาจมอยู่กับกระแสแพ้ชนะ แล้วทีนี้เราจะมีความเครียดแล้วเราจะมีลักษณะที่ไม่อยากดูบอลไม่อยากเชียร์ ตรงนี้มันวนมาจุดนี้ครับแต่ถ้าเรายกระดับเราขึ้นมานะครับตามระดับของฟุตบอลของเราคือช้างศึกเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ท็อป96เนี่ย เราดูบอลในลักษณะที่ นะครับเราดูเหมือนทีมชาติญี่ปุ่นนี่แหละแข่งกับไทยเนี่ย สปิริตของกองเชียร์เขาก็ดูครับ ดูแล้วเขาก็ดูพัฒนาการเขาไม่ปาณีเรานะครึ่งหลังเขายิงเรา5ประตู เมื่อตอนต้นปี นั่นแหละครับคือสปิริตเขาไม่มีหย่อนเขาไม่มีทำเล่นด้วยกับทีมชาติไทย และครึ่งแรกทีมชาติไทยก็ประสบความสำเร็จมากในการต้านทานญี่ปุ่นญี่ปุ่นยิงเราไม่ได้ครึ่งแรกครับ ครึ่งหลังเราสตาร์ลงไปไงโดนไป 5-0 เราไปบุกเขาเพลินนะ เพราะว่าครั้งนั้นเราไม่ได้เตรียมทีมครับยังไม่แทบจะไม่ได้ลงแท็กติกอะไรเลยปล่อยให้เล่นตามธรรมชาติ จะเห็นได้ชัดเจนว่าครึ่งแรกนักเตะ ที่ไม่ใช่สตาร์นะแต่เล่นตามระบบแท็กติกของโค้ชเนี่ยญี่ปุ่นทำอะไรไม่ได้เลย 0-0 แต่ครึ่งหลังมาเนี่ย พอเราสตาร์ลงปล่อยให้สตาร์เล่นนะครับโดยลงแท็กติกนะครับค่อนข้างที่จะ เป็นลักษณะที่ ให้ผู้เล่นเล่นเต็มที่เพราะว่าเรายังไม่ อิชิเพิ่งมาคุมทีมนะยังไม่ได้รวมทีมกันมาก พอจุดนี้เกิดขึ้นปุ๊บเราก็โดนถล่มเลย เราจะเห็นชัดเจนว่าระดับฟุตบอลเรายังไม่ถึงญี่ปุ่น เราจะไปทำแบบนั้นไม่ได้ นะครับ ระยะนี้เราจะต้องนะครับใช้วิธีการเล่นที่ระมัดระวัง เก็บผลชัยชนะเก็บผลเสมอไปเรื่อยๆทำระดับให้ดีที่สุด ค่อยๆพัฒนาตัวผู้เล่นดันเยาวชนขึ้นมาพัฒนาระบบโค้ช และที่สำคัญที่สุด เราจะต้องประชาสัมพันธ์และสร้างครอบครัวฟุตบอลนะครับให้มีทัศนคติที่แข็งแกร่ง ภายในประเทศ มองฟุตบอลเป็น รูปแบบที่มีความสุขในการดู มีทัศนคติที่ดี มีความคิดทัศนคติที่ตรงนะครับ ในการพัฒนาฟุตบอลตรงนี้แหละครับ ถ้าเราไปอย่างเข้มแข็งแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับเราไปถึงฝันแน่นอน ผมคิดว่านะ ช่องภคินชาแนลจะเป็นเพื่อนนะครับของเพื่อนที่มีแนวคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งนะที่ผมกังวลนะที่เคยพูดกับเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องแรงกระเพื่อม เรื่องที่ไม่เป็นสาระนะ เรื่องที่มันไปเกี่ยวกับเรื่องเป็นผลลบกับทีมฟุตบอลไทยเนี่ย มันมีมาแล้วมันเป็นวงจรเก่าๆนะ วงจรนี้เกิดจากนะครับการนิยมเรื่องดราม่านะ การนิยมการดูการทะเลาะกัน นิยมปรากฏการณ์ที่มันจะทำให้เกิดความสนุกอะ ตรงจุดนี้มันไม่เกี่ยวกับเกมฟุตบอลเลยครับ ถ้าเราดูดีๆนะแฟนบอลที่รักบอลทีมชาติไทยจริงๆเนี่ย นะครับจะโฟกัสคล้ายๆผมนี่แหละคือมองดูตัวผู้เล่น ดูพัฒนาการ เหมือนเราดูนักเตะใหม่เมื่อวานก่อนเนี่ยที่แข่งกับเลบานอนเนี่ย เราจะดูว่านะครับนักเตะที่ลงมาใหม่เขาเล่นอย่างไร ดูแววแล้วมีอนาคตไหมอิชิใช้งานยังไง เราจะโฟกัสตรงจุดนั้นมากกว่า แต่ส่วนหนึ่งที่อดไม่ได้เหมือนกันในใจเราก็อยากชนะ อันนั้นผมเข้าใจครับ แต่ถามว่าเรารู้สึกแย่ไหมก็ไม่ถึงกับรู้สึกแย่ เราได้กำไรไหมได้ครับ ได้มีโอกาสให้น้องๆเขาลงเล่นในเกมที่หนักพอสมควรกับเลบานอน เลบานอนเป็นคลาสระดับหนึ่งนะไม่ใช่อาเซียนนะครับ เขาเป็นคลาสในระดับเอเชีย นะครับ ไอ้คำว่า ตรงนี้ผมอธิบายนิดหนึ่งนะเพื่อนๆถามเรื่องระดับเอเชีย คำว่าระดับเอเชียผมเนี่ยเราอยู่ในเอเชียครับ เราอยู่ในเอเชีย แต่ระดับฟุตบอลในย่านอาเซียนที่เราคิดว่าเราเป็นเจ้าอาเซียนเราเก่งในอาเซียนเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ย คำว่าเอเชียมันต้องอยู่หัวแถวครับ ผมถึงบอกว่าถ้าเราขึ้นระดับเอเชียคือ top 50เราต้องอยู่ top ประมาณ top 10ของเอเชีย เขาเรียกว่าแถวหน้าเอเชีย นอกเหนือจากนั้นเราอยู่ในเอเชียจริงครับแต่เราอยู่ในระดับปลายแถว เราต้องยอมรับว่าย่านอาเซียนเรายังอยู่ในระดับปลายแถวครับ ยังยกระดับขึ้นไปสู้ยังไม่ต้องพูดถึงญี่ปุ่น ยังไม่ต้องพูดถึงอิหร่าน ยังไม่ต้องพูดถึงทีมชาติเกาหลีเลยนะครับ เอาแค่นะครับย่านอาหรับเราก็สู้เขาไม่ได้แล้วครับอาเซียนเรา แต่เรา มาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมันฉีดมอร์ฟินให้ตัวเองอะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราเก่งอยู่ในย่านอาเซียนเราไม่รู้ไม่กี่ประเทศเนี่ย บริเวณนี้แหละเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ย นะครับเราจึงเป็นชาวอาเซียน ตรงนี้แหละครับมันมีทั้งผลดีผลเสียจุดประสงค์จริงๆเขาต้องการให้เราได้มีโอกาสมีแมตช์มีทัวร์นาเมนต์ในการฝึกฝนพัฒนาตัวเองขึ้น และโชคดีมากช่วงนี้มีทีมชาติออสเตรเลียเข้ามายกระดับอาเซียน ในวงการฟุตบอลอาเซียนเราขึ้น ตรงนี้เป็นโชคดีนะเป็นเรื่องที่ดี ที่ออสเตรเลียเข้ามาร่วมหลายๆทัวร์นาเมนต์ แต่บางสิ่งบางอย่างมันกลับตีกลับนะ ในวงการดราม่าในวงการที่เราเอาเป็นเอาตายกับการ คิดว่าตัวเองเก่งอ่ะในย่านเรามันทำให้เราไม่สามารถจะไต่ขึ้นไปแม้กระทั่งเอาชนะทีมชาติในอาหรับ ในเปอร์เซียและตะวันออกไกลได้ ซึ่งเอเชียมันกว้างใหญ่ดังนั้นเนี่ยระดับเอเชียของผมในความหมายของผมคือ เราต้องยกระดับขึ้นไปสู่ระดับที่เราควรจะเป็นเมื่อในอดีต คือเราอยู่ในระดับประมาณ top 10 ของเอเชีย ตรงนั้นแหละครับเขาเรียกว่าระดับเอเชียคือมาตรฐานฟุตบอลเอเชียเราต้องให้ความเคารพ เราต้องให้ความเคารพฟุตบอลเอเชียทีมชาติอย่างอิหร่านอุซเบกิสถาน ซาอุดีอาระเบียญี่ปุ่นเกาหลี เราต้องให้ความเคารพในความประสบความสำเร็จของฟุตบอลในแนวหน้าของเอเชียเหล่านั้น เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาของเอเชีย เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเป็นหน้าเป็นตาของเอเชียย่านบ้านเราด้วยเพราะว่าฟีฟ่าเขาแบ่งออกเป็นโซนครับ เขาไม่ได้แข่งมั่วทั้งโลก เขามีโซนคอนคาเคฟนะครับโซนแอฟริกา โซนเอเชีย แต่ละโซนแต่ละโซนก็มีตัวแทนมาแข่งฟุตบอลโลก คำว่าระดับเอเชียของผมเนี่ยคำว่าระดับเนี่ยมันไม่ใช่ปลายแถวนะครับ เราต้องรู้ว่าเราตอนนี้เราอยู่ปลายแถวอยู่นะเราจะคิดว่าเราเก่งไง นี่เป็นสิ่งที่ต้องย้ำเตือนสติเราว่าเราอยู่ตรงไหน เมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วเราจะตระหนักและพยายามฝึกฝนพัฒนาตัวเองครับ ตรงนี้มากกว่าครับที่ผมอยากจะให้เห็น แล้วตอนนี้เรากำลังจะก้าวขึ้นไปสู่ระดับเอเชียอย่างที่ผมพูดแล้ว ผมเคยพูดมาหลายคลิปแล้วนะว่าระดับเอเชียในสายตาผมคือ ขึ้นไปอยู่บริเวณ top 70-60 ครับ สามารถยกระดับขึ้นไป ในระดับแถวหน้าของฟุตบอลอาหรับได้ สามารถสู้กับบาเรนสามารถสู้กับ ซาอุดีอาระเบียได้อย่างสูสี นะเราสามารถชนะทีมเหล่านี้ได้ตรงนั้นแหละครับไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นไม่ต้องไปถึงอิหร่านหรอกครับ เอาแค่นี้พอ ตรงนี้เราถือว่าเราอยู่ในระดับกลางเป็นหน้าเป็นตาพอจะเงยหัวขึ้นให้เขาเห็นหน้าเราว่าอยู่ในเอเชียได้ แต่ตอนนี้เรายังจมทะเลอยู่ครับ ทั่วโลกนี้แม้กระทั่งทีมชาติรัสเซียเขายังไม่รู้จักเราเลยครับอย่าว่าแต่รัสเซียครับ คีร์กิสถานคาซัคสถานเขายังไม่รู้จักทีมชาติไทยเลยบางครั้ง มันน่าที่เราจะรู้นะครับว่าเราเป็นอย่างไรบ้าง นี่แหละครับระดับเอเชียที่ผมพูดถึงจะต้องมองให้เห็นให้ได้ นะครับผมคิดว่าเราจะต้องมองเห็นกันได้แล้วครับ นะครับเรามองไม่เห็นกันนานแล้วนะครับเกี่ยวกับมุมมองต่างๆ ตอนนี้นะครับเราจะลงสนามพบกับทีมชาติสปป.ลาว ในวันพรุ่งนี้ร่วมให้กำลังใจครับ ผมคิดว่าผมมีมุมมองที่ผมจะดูสนุกในคู่นี้นะ แล้วก็ผมจะรอนะครับวันพรุ่งนี้ ในการชมแมตช์ครั้งนี้ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็การแข่งขันครั้งนี้นะครับ เราจะได้คะแนน ranking ฟีฟ่าถ้าเราชนะนะครับ2คะแนน2คะแนนกว่านะ เราติดลบไป 0.6 ครั้งที่แล้ว เราก็ได้ประมาณ1คะแนนกว่าไม่ได้ไม่เสียครับ การแข่งขันครั้งนี้ยังไม่ขยับไปไหน ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเราเอาใหม่ นะครับ ทีมชาติเรายังเดินหน้าต่อไป ร่วมให้กำลังใจช้างศึกครับ ใน International A Match ในวันพรุ่งนี้ พบกับทีมชาติสปป.ลาว เวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี และ เพจช้างศึกฟุตบอลไทยครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์